บทที่ 856 หากราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินอยู่ในสถานะสูงสุด เขายังสามารถแข่งขันกับราชาปีศาจทั้งสามได้ แต่ราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินในปัจจุบันได้สิ้นสุดการวิจัยของเขาแล้วเนื่องจากความเสียหายหนักของราชาคิงคอง ตกลงมาจากฟากฟ้าและล้อมรอบเขาเป็นวงกลม ราชาแห่งต้นไม้ทองคำเพิ่งพูดจบ ราชาปีศาจทั้งสามของเผ่าวิญญาณคิงคอง และในเวลานี้ณขอบฟ้ากลุ่มแสงสีน้ำเงินกำลังพุ่งเข้าหาเมืองคิงคองด้วยความเร็วที่เร็วมาก และในไม่ช้าสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าว่ามีคนอยู่ในกลุ่มแสง เป็นถังซานที่มาจากการเพาะปลูกของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันตัวเองถังซานจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินได้ยกเถาวัลย์สามเถาวัลย์ทำให้ราชาคิงคองทั้งสามกลายเป็นผง พ่อครับผมกลับมาแล้วถังซานรีบทำให้ราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินมีเสถียรภาพซึ่งตอนนี้ยืนไม่มั่นคงเพราะระดมพลังจากเลือดของเขา ฝ่าบาทท่านไม่ต้องปิดบังตัวตนของท่านต่อไป ถ้าท่านฟื้นขึ้นมาจากเงื้อมือของจักรพรรดิท่านจะเป็นหลานหลานของหลานไม่ได้ ราชาต้นไม้สีน้ำเงินทองเห็นแก่ตัวสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคือความอบอุ่นความอบอุ่นที่สามารถช่วยให้เขาลืมการรังแกของชาวต่างชาติได้ชั่วคราว และความจริงที่ว่าเผ่าพันธุ์นั้นกำลังถดถอย ดังนั้นเมื่อเจ้าหญิงต้องการเปิดเผยตัวตนของถังซานก็คือราชาต้นไม้ทองคำที่หยุดเธอ ลูกชายของเขาเป็นใครไม่สำคัญหรอก เพราะตราบใดที่ยังมีลูกชายครอบครัวของเขาก็ไปต่อได้ เฉพาะตอนนี้การเสียชีวิตอันน่าเศร้าของภรรยาของเขาและการเสียชีวิตของพวกพ้องของเขาทำให้ราชาต้นไม้ทองคำสูญเสียความหวังในชีวิต และเขาไม่จำเป็นต้องปฏิบัติกับแท้งซานเหมือนลูกชายของเขาอีกต่อไป ฝ่าบาทเพื่อเห็นแก่ครอบครัวของฉันและฉันต้องการที่จะดูแลคุณในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา โปรดดูแลส่วนที่เหลือของตระกูลของฉันด้วย ราชาต้นไม้สีน้ำเงินทองชี้ไปที่ลานบ้านที่รกร้างยาวอยู่ข้างหลังเขาและพูดว่า ถังซานตอบอย่างนุ่มนวลกริดแทงตรงเข้าไปในหัวใจของเขาแต่ในวินาทีถัดมาราชาต้นไม้ทองคำก็นำมันออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างกระทันหันและถังซานไม่มีเวลาหยุดเขา ราชาต้นไม้ทองคำจบชีวิตด้วยความเสียใจและไม่เต็มใจเช่นนี้ ถังซานไม่ได้รู้สึกเศร้าเกินไปเพราะเขารู้ว่าสำหรับราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินวิธีที่ดีที่สุดที่จะกำจัดมันคือการปล่อยให้เขาตาย เขามาที่ลานซึ่งกษัตริย์หวังจินซูชี้ให้เห็นและมีคนเพียง10 คนจากธงสีน้ำเงินทอง ต่างกอดติดกันและกันกอดกันแน่นราวกับรับความตายอย่างสบายสบายจนกระทั่งหนึ่งในนั้นพบว่าคนที่มาคือถังซานไม่ใช่คิงคองจากนั้นเขาก็อุทานอย่างตื่นเต้น ดอกจันนายน้อยกลับมาแล้วนายน้อยกลับมาแล้วถังซานไม่ได้เลือกที่จะหลอกลวงกลุ่มต้นไม้ทองคำที่เหลืออยู่ในตอนนี้เขาสารภาพตัวตนของเขาในเวลาเดียวกันเขาได้แจ้งให้พวกเขาทราบถึงซากของราชาแห่งต้นไม้โลหะ อย่างไรก็ตามเขายอมรับทุกอย่างที่ถังซานพูดเผ่าพันธุ์ของพวกเขาโชคดีในหายนะนี้หลังจากที่ผู้คนของตระกูลต้นไม้ทองคำตกอยู่ในภวังค์ชั่วขณะพวกเขาก็เป็นสมาชิกที่เหลืออยู่ของตระกูลต้นไม้ทองคำและพวกเขาก็เป็นอีกหลายพันคนที่โชคร้าย พบกลุ่มมังกรทะเลใกล้กับบริเวณทะเลของจักรวรรดิบริชเชน และมอบหมายให้พวกเขาส่งคนบลูโกทรีเหล่านี้ไปยังอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรในหุบเขาทองของถังซานเพื่อเอาชีวิตรอดชั่วคราว เมื่อรู้ถึงความอัปยศนี้แทงซานเชื่อมั่นว่าตระกูลต้นไม้ทองคำจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งหลังจากการทำลายล้างของเผ่าคิงคองและการทำลายล้างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ภายหลังจากประสบ โดยไม่คาดคิดในราชสำนักบรรพบุรุษจักรพรรดิไม่โต้เถียงอีกต่อไปว่าจักรพรรดิคิงคองถูกฆ่าโดยกลุ่มสัตว์ประหลาดหรือไม่ ข่าวเมื่อในด้านการมองเห็นของผู้คนเขายังจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ปรากฏตัวอีกครั้งในที่สาธารณะหลังจากล่าถอยไปครึ่งปีและนำสิ่งที่สำคัญกว่ามาอีกประการหนึ่ง ดาวฟ้าหลันที่รวดเร็วเป็นเทรนด์ที่กำลังจะหายไปพลังงานของระนาบดาวนั้นหายไปอย่างต่อเนื่องแม้ว่าความเร็วจะไม่เร็วแต่ก็มีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อย จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งจิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างเคร่งขรึมต่อจักรพรรดิทั้งหมด ปริมาณการใช้บ่อยอยู่ไกลจากที่เท่ากันมันจะเปลี่ยนดาวพลังงานของมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้และจำนวนการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับพลังงานเหล่านี้ กอบลินถูกใช้โดยกอบอลินในทวีปและอื่นๆเช่นในฟรานมีเพียงส่วนเล็กๆของระนาบด้านบนเท่านั้นที่ให้พลังงาน ความเป็นไปได้และถ้าพลังงานทั้งหมดของดาวต้องการเปลี่ยนแปลงสมมุติเท่านั้น กลืนกินและถูกกลืนกินการหายตัวไปอย่างไร้เหตุผลจะสลายไปได้อย่างไรเช่นนี้ได้อย่างไรพลังงานดาวพลาดได้อย่างไร โดยรู้ว่ากลุ่มคนที่ตายไปแล้วซึ่งทองคำถูกหยิบขึ้นมาเป็นแก่นแท้ของยุคนั้นได้ผ่านการกลายพันธุ์เช่นนี้เทียนหยางคนแรกในราชสำนักรู้สึกรำคาญกับไฟของเทียนจริงและตอนนี้เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นจักรพรรดิเพราะของท้องฟ้าเขาจึงรู้ว่าเขาไม่ใช่จักรพรรดิปีศาจคุณยินดีที่จะถามโชคลาภทั่วไปของดาวฟ้าหลันหรือไม่ นี่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ชะงักเล็กน้อยเมื่อมันควรจะเป็นผลึกน้ำด้านหน้าอีกอันความขัดแย้งรุนแรงกับเครื่องบินทำให้มงกุฎถูกทำเครื่องหมายเรามาลองทำลายระนาบของเทพราชากันเถอะ ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์อยู่บนร่างของจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ความเฉลียวฉลาดดันทุกความรับผิดชอบบทที่ 857 ในความเป็นจริงในปีที่ 5 ขององค์การสถาปนาสวนนรกของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เขาค้นพบว่าพลังงานของดาวได้ระบายออกอย่างต่อเนื่อง และเหตุผลที่แท้จริงก็คือเพราะจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้รวบรวมโชคทั้งหมดของดาวฟ้าหลันไว้ในทวีปนางฟ้าดังนั้นนายดาวจึงไม่สามารถระดมพลังงานของเขาได้อย่างเต็มที่เพื่อปกป้องดาวฟ้าหลันทุกมุม สิ่งนี้ทำให้ดาวอีกดวงสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ทะลุทะลวงผ่านความเข้าใจผิดและการปิดกั้นของเจ้านายของดาดของพรรคการเมืองตลอดเวลาและกำหนดตำแหน่งของพรรคพวกในจักรวาลอันกว้างใหญ่ เหตุผลที่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เพียงบอกเรื่องนี้ในตอนนี้ก็คือการให้เรื่องที่สำคัญกว่านั้นทั้งหมดเพื่อให้จักรพรรดิหลายคนสามารถละอคติของพวกเขาออกไปได้ในขณะนั้นและรวมกันเป็นหนึ่ง เพราะตั้งแต่ถังซานนำโชค2-3ก้อนกลับคืนสู่ดาว พลังแห่งโชคซึ่งถูกครอบครองโดยกลุ่มกอบลินเพียงลำพัง ก็เริ่มเปิดรับเผ่าพันธุ์อื่น จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์พยายามปล้นพลังโชคของเผ่าพันธุ์อื่นอีกครั้งในวันที่ล่าถอย แต่ก็ต้องประหลาดใจที่พบว่าโชคที่เขาคุ้นเคยมากที่สุดนั้นไม่คาดคิดว่าจะรอการสั่งสอนของเขาเองในเวลานี้ มันทำโดยราชาแห่งเผ่าสัตว์ประหลาด การสิ้นพระชนของจักรพรรดิคิงคอง จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ไม่สามารถแน่ใจได้ แล้วมีปัญหาร้ายแรงมากสำหรับเผ่าพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่เผ่ากอบลินที่ไม่ได้เป็นจักรพรรดิมานับพันปีก็จะมีคนที่แข็งแกร่งที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อทำลายสถานะของจักรพรรดิ และหลังจากบุกทะลวงจักรพรรดิอิทธิพลของโชคจะไม่ใหญ่โตเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ซึ่งหมายความว่าจะมีเผ่าพันธุ์อื่นเพิ่มขึ้นบนดาวฟ้าหลัน นี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ต้องการเห็น เหนือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดถังซานซึ่งตั้งรกรากอยู่กับตระกูลต้นไม้ทองคำตอนนี้กำลังบินไปทางขั้วโลกใต้ของดาวฟ้าหลัน หลังจากวนรอบดาวฟ้าหลันแล้วแท้งซานก็ตกตะลึงอย่างมากกับทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์และสายพันธุ์ต่างๆและสถานที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกคือขั้วโลกเหนือและใต้ มันต้องมีอะไรอัศจรรย์มากกว่านั้นแน่ๆตอนนี้แท้งซานสามารถมั่นใจได้ว่าทางเหนือและทางใต้ของดาวฟ้าหลัน อาทิตย์ยังไม่ตกอีกเป็นอาทิตย์คุณอยู่ที่นั่นหรือเปล่าถังซานหยุดและถามตัวเอง และสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าต่อตาแท้งซานในขณะนี้คือหอคอยสูงที่ทะลุผ่านชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน ใต้หอคอยมีมหาสมุทรสีทองใสซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังเป็นพิเศษ ก้าวไปข้างหน้า ถังซานรู้สึกทึ่งกับภาพแปลกๆตรงหน้าเขาในขณะที่ยังคงชะลอตัวต่อไป ใครระมาใครกล้าบุกรุกอาณาเขตของเผ่ากวงหมิงของฉัน หญิงงามผู้มีปีกขวางทางของถังซาน ในตอนนี้หลายคนสวมชุดเกราะสีทองโปร่งแสง ผู้หญิงหลายคนเกือบจะเหมือนกับมนุษย์ทุกประการ ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือมีดวงอาทิตย์สีทองอยู่บนหน้าผากของพวกเขา แต่สิ่งที่ถังซานไม่คาดคิดก็คือหลังจากที่สัมผัสแห่งสวรรค์ของเทพสมุทรผ่านผู้หญิง2-3คนที่อยู่ข้างหน้าเขาแล้ว เขาก็ค้นพบเงื่อนงำของท้องฟ้า พลังแห่งการทำลายล้าง ถังซานโพล่งออกมา พลังศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงตรงหน้าพลุ่งพล่าน บทที่ 858 แต่ในนั้นจริงๆแล้วผสมกับความคิดการทำลายล้างของพลังศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งกว่านั้นคุณภาพของความคิดที่ทำลายล้างนี้มีสูงมาก หากเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดเผยว่าไม่ใช่ความสามารถของแท้งซานที่จะแสดงให้เห็นความคิดนี้ต่อจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ เก๋าบูลลี่ในนามของราชินีแห่งแสง คุณต้องการทำลายตระกูลแสงอันสูงส่งอะไร อย่าตำหนิฉันคุณไม่เข้าใจคำพูดของผู้คนเราเป็นคนเราจะมีพลังแห่งการทำลายล้างได้อย่างไรถ้าเราไม่ต้อนรับคุณตอนนี้คำเตือนครั้งสุดท้ายถ้าโกรธอีกครั้ง ตระกูลนางฟ้านิสัยของสาวสวยอาจจะเร่าร้อนมาก ถังซานออกคำขาด ทั้งสองตระกูลผู้ถูกมีเพียง ฉันชื่อถังซานเพราะฉันต้องการพันธมิตรระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์และขุนนางเพื่อปกครอง ฉันไม่ได้ตั้งใจจะรุกรานเพื่อนบ้านและร่วมกันต่อต้านกอบลิน เต็มไปด้วยความจริงใจถังซานมองไปที่เขาชั่วคราว ปล่อยความสงสัยในใจเกี่ยวกับพระเจ้าที่ทูตสวรรค์ดุด่าเขา เด็กสาวแห่งตระกูลกวงหมิง เกาบูลี่กล่าว อะไรนะฉันเคยได้ยินมาโดยตลอดแต่ฉันได้รับคำเตือนว่าเป็นมนุษย์หรือไม่ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ส่วนกอบอลินทั้งสองอยู่ที่นี่ ฉันผ่านคุณไปแล้วและเจ้ามีสัมพันธไมตรีกับแคล้วคลาดของเรา ทำไมเจ้าดื้อนัก ท้ายที่สุดดาบหลายเล่มพุ่งเข้าหาแท้งซานจากทุกทิศทางหญิงชาติพันธุ์โบกมือให้ยาว เรื่องนี้ถูกตอบโต้ด้วยกำลังณจุดนี้แท้งซานก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกันต้องเริ่ม บทที่ 859 ปลดล็อก โอ้อวด คุณตามฉันมาจริงๆ ในขณะที่ร่างของถังซานถูกเปิดเผย นายน้อยของเผ่าแสงได้ดึงพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาไปสู่จุดสูงสุดแล้ว ในฐานะที่เป็นอัจฉริยะที่ครั้งหนึ่งในศตวรรษที่ผ่านมาของตระกูลกวงมิ่งนายน้อยของตระกูลกวงมิ่งได้ก้าวผ่านระดับพระเจ้าไปแล้วตั้งแต่อายุยังน้อย ทันใดนั้นห้องโถงสีทองทั้งหมดก็สวยงามยิ่งขึ้น จากนั้นดาบสีทองที่เผยให้เห็นพลังศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกแขวนไว้เหนือหัวของแท้งซาน แท้งซานรู้ว่าเขาคิดผิดและแทนที่จะตอบโต้กลับเขากลับเรียกชุดเทพสมุทรของตัวเองออกมา และรับเสียงอันดังสนั่นจากนายน้อยแห่งเผ่าแสง การโจมตีระดับราชาของมอนสเตอร์โดยธรรมชาติไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับถังซานได้มากนัก ด้วยการฟันจากนายน้อยของเผ่าแสงเขาพบว่าถังซานไม่ได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นเขาจึงหยุด เหตุผลที่ราชินีกวงหมิงไม่ได้หยุดเขาหรือโจมตีถังซานร่วมกับนายน้อยของตระกูลกวงหมิงก็เพราะเมื่อถังซานปรากฏตัว เธอรู้สึกว่าสายเลือดของบุคคลนี้พิเศษมากและมีความรู้สึกที่ครอบคลุม และความแข็งแรงของมันเมื่อเทียบกับตัวมันเองนั้นไม่มากเกินไป เมื่อเห็นว่าถังซานไม่มีเจตนาขัดขืน เขาจึงปล่อยให้ลูกสาวเล่นกล พระนะท่านเป็นใครทำไมถึงอยากตามเธอไปสิ่งที่คุณพูดไปก็ลบเลือนไปจากควันดำได้ แต่จริงหรือ หลังจากที่ลูกสาวของเธอเอาชนะถังซานได้เพียงพอแล้ว ราชินีแห่งเผ่าแสงก็ถามในลักษณะที่สอดคล้องกัน ฉันว่าฉันเป็นใครระมาหลายครั้งแล้ว ฉันไม่อยากจะพูดอีกเลยเหตุผลที่ฉันตามลูกสาวของคุณเป็นเพราะฉันได้กลิ่นหมอกสีดำนี้จากร่างกายของเธอ เมื่อเห็นว่าราชินีกวงหมิงพยายามทำสิ่งที่ยาก ทัศนคติของถังซานก็ไม่เป็นมิตรเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ถ้าเป็นอย่างนั้นก็พิสูจน์ด้วยข้อเท็จจริง ถ้าทำได้ทุกอย่างต่อรองได้ ราชินีแห่งตระกูลแสงมองดูควันดำ แน่นอนว่าถ้าถังซานสามารถแก้ปัญหาที่รบกวนตระกูลแสงมานานกว่าศตวรรษ ไม่ต้องพูดถึงถังซานติดตามลูกสาวของเธอแม้ว่าถังซานจะแต่งงานกับเธอ ธิดาราชินีแห่งตระกูลแสงไม่เคยเบื่อหน่าย ถังซานไม่ได้พูดอะไรอีกทันใดนั้นตรีศูนย์ตรีศูนย์ก็ปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเขา จากนั้นแสงของเทพสมุทรสีทองสีฟ้าก็ส่องไปทางหมอกสีดำในการเผชิญกับสิ่งต่างๆในโลกระดับสูงแน่นอนว่าเราต้องใช้สิ่งที่สูงกว่าเพื่อจัดการกับสิ่งเหล่านี้ ตำแหน่งเทพของถังซานได้รับการฝึกฝนจนถึงระดับของราชาเทพดังนั้นในจักรวาลทั้งหมดอาจมีบางสิ่งที่มีคุณภาพสูงกว่าแสงเทพสมุทร ภายใต้แสงแห่งเทพสมุทรเมฆควันดำที่แข็งกระด้างมานานกว่า100 ปีเริ่มส่งเสียงหวีดหวิวและแยกย้ายกันไปอย่างรุนแรง และในนั้นดูเหมือนว่าจะสามารถได้ยินเสียงกรีดร้องของผีนับไม่ถ้วน และเห็นวิญญาณของความตายอันน่าสลดใจนับไม่ถ้วน แสงของงืบสมุทรส่องเป็นเวลาเต็มชั่วโมง และในที่สุดก็กวาดล้างควันดำที่มีขนาดเท่ามนุษย์ออกไปจนหมด นอกเหนือจากห้วงอวกาศที่อยู่ห่างจากดาวฟ้าหลันมากกว่า10 ปีแสง ดาวเคราะห์ที่มีขนาดเท่ากับดาวฟ้าหลันเพียง1 ใน 10สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในจังหวะที่ถังซานกวาดควันดำออกไป และวิถีที่เคลื่อนที่กลับกลายเป็นถูกเลื่อนไปทางขวา3 จุด ข้างบนนั้นอาเรขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง10 กิโลเมตรพังทลายลงอย่างกระทันหัน และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในพื้นที่นั้นถูกบดขยี้เป็นผงด้วยกำลังที่บ้าคลั่งในขณะเดียวกับที่อาเรพังทลายลง ในความมืดดวงตาสีแดงเลือดคู่หนึ่งเปิดขึ้นอย่างเกียจคร้าน วงเวทที่พังทลายกลับคืนสู่สภาพเดิม และสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนในหมู่พวกมันก็ฟื้นคืนชีพในเวลาเดียวกัน และพวกเขายังคงทำงานหนักต่อไป ดาวเคราะห์ทั้งดวงได้กลับสู่วงโคจรเดิมแล้ว กับดาราชาวฝรั่งเศสเมื่อมองดูหมอกสีดำที่อยู่ตรงหน้าเธอหายไปอย่างสิ้นเชิง ราชินีแห่งการแข่งขันที่สดใสก็มีความสุขในทันที และนายน้อยของตระกูลแสงมองไปที่ถังซานด้วยสีที่แปลกตา ซุนชาเป็นใคร ราชินีแห่งเผ่าพันธุ์ที่สดใสถามอีกครั้ง คราวนี้เธอเปลี่ยนชื่อถังซานเป็นซุนซา ท่านแม่ชื่อของเขาคือถังซานเขามาจากเผ่าพันธุ์มนุษย์และข้าขอพบเขาก่อนหน้านี้ไม่มีเวลารายงานให้ท่านฟัง ก่อนที่ถังซานจะตอบกลับนายน้อยของเผ่าแสงก็เบ้ปากเล็กน้อยและพูดอย่างตื้นตัน บทที่ 860 ความล้มเหลวของพันธมิตร เผ่าพันธุ์มนุษย์นั่นคือเผ่าพันธุ์อะไร ราชาแห่งแสงถามด้วยความสงสัย ไม่ใช่ว่าเธอไม่เคารพถังซานแต่เป็นเพียงเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อ่อนแอเท่านั้นที่ไม่รู้จักกลุ่มแสงที่อยู่ห่างไกลจากทวีปนางฟ้า ถังซานคิดเรื่องนี้โดยธรรมชาติดังนั้นเขาจึงไม่รำคาญและอดทนบอกราชินีแห่งตระกูลแสงเกี่ยวกับสถานะและสถานการณ์ปัจจุบันของมนุษย์ในทวีปนางฟ้าอย่างอดทนราชินีแห่งแสงฟังด้วยความสนใจอย่างมากต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อ่อนแอและอ่อนแอที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชีวิตรอดระหว่างกอบอลินตัวใหญ่ทั้งสองนายน้อยของตระกูลแสงตั้งใจฟังมากขึ้นถอนหายใจและก้มศีรษะเป็นครั้งคราวแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อชะตากรรมอันน่าเศร้าของมนุษยชาติ ดังนั้นจุดประสงค์ของการเดินทางของคุณคือการต้องการให้ตระกูลแสงของเราช่วยมนุษย์ต่อต้านกอบลินทั้งสองด้วยกัน หลังจากฟังคำพูดของถังซานราชินีแห่งแสงมองตรงไปที่ถังซานแล้วพูด แต่แล้วเธอก็ละสายตาไปมองดูมหาสมุทรที่กว้างใหญ่และใสสะอาดนอกห้องโถงสีทอง นูนายเพื่อนถังซานราชินีแห่งการแข่งขันที่สดใสชี้ไปที่ท้องฟ้าและกล่าวว่าและการเปลี่ยนชื่อเป็นแทงซานก็คือเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่สดใสและผิวเผินในขณะนั้นเป็นเพื่อนกัน ฉันไม่เคยไปทวีปนางฟ้าแต่มีจักรพรรดิสองคนบนทวีปนางฟ้าที่มาที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเราแม้ว่าหนึ่งในนั้นไม่มีความสามารถในการต่อสู้แต่เขาสามารถควบคุมโชคลวงตาได้ และจักรพรรดิองค์อื่นยิ่งน่ากลัวกว่านั้นอีกเบื้องหน้าเขาความเข้มแข็งของเธอและฉันเปรียบเสมือนดวงดาวเมื่อเปรียบกับดวงจันทร์ที่สุกใส ฉันเห็นอกเห็นใจมนุษยชาติของคุณมาก แต่เผ่าแสงของเราไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น และสิ่งที่เราสามารถพึ่งพาได้ก็เป็นเพียงตำแหน่งทางภูมิศาสตร์เท่านั้น ดังนั้นด้วยความเคารพแม้ว่าคุณได้ช่วยกลุ่มของฉันในการแก้ปัญหาที่รบกวนมันมาเป็นเวลา100 ปี และแม้กระทั่งช่วยสอปีชีทั้งหมดบนพรรคพวกในระดับหนึ่ง ความรับผิดชอบหลักของฉันคือปกป้องกลุ่มของฉันให้อยู่และทำงานอย่างสงบสุขและเป็นที่พอใจ ดังนั้นฉันจึงไม่เห็นด้วยกับคำขอของคุณในการเป็นพันธมิตร ผู้เฒ่าของตระกูลแสงปฏิเสธแท้งซานเช่นนี้แม้จะดูไร้ความปราณีไปบ้างแต่ก็เข้าใจได้ท้ายที่สุดในใจของเธอผลประโยชน์ที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์ของเธอคือสิ่งสำคัญที่สุด ถังซานเห็นว่าราชินีแห่งแสงมีทัศนคติที่มั่นคงและแสดงความเข้าใจด้วย ในกรณีนี้ฉันจะออกไปก่อนและขอให้ผู้เฒ่าเผ่าเจริญรุ่งเรือง หลังจากที่ถังซานพูดจบเขาก็กำลังจะหันหลังและจากไป และอื่นๆอีกมากมาย ถังซานมองย้อนกลับไปผู้พูดคือนายน้อยของตระกูลแสง ท่านแม่ในฐานะปรมาจารย์ช่วยมนุษยชาติทั้งตระกูลไม่ได้ แต่ข้าทำได้ การสะกดรอยตามอย่างเร่งรีบของถังซานก่อนหน้านี้ทำให้นายน้อยของเผ่าแสงเกลียดแท้งซานอย่างมาก แต่เมื่อเธอลงมือเพื่อระบายความเกลียดชัง เห็นได้ชัดว่าแท้งซานแข็งแกร่งกว่าเธอแต่ไม่ตอบโต้และความประทับใจของเธอที่มีต่อแท้งซานเริ่มเปลี่ยนไป หลังจากนั้นความเหมาะสมของแท้งซานในคำพูดและการกระทำของเขาและความแข็งแกร่งที่ยอดเยี่ยมที่เขาแสดงทำให้เธอรู้สึกดีเกี่ยวกับแท้งซานในทันที เย่เอ๋อเจ้าพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน เย่เอ๋อเป็นชื่อเล่นของนายน้อยของตระกูลแสงแต่เมื่อเห็นว่าลูกสาวซึ่งมักจะอ่อนโยนและคุ้นเคย จริงๆแล้วพูดคำไร้สาระเช่นนี้ราชินีแห่งแสงถามอย่างโกรธจัด ไม่จำเป็นต้องมีนายน้อยแม้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องการพันธมิตรแต่มันไม่รีบร้อน คิดถึงฮั่วหลิงเอ๋อที่เคยเลิกคิ้วใส่เขาในหินหนืดที่ไห่มาก่อนถังซานก็อดไม่ได้ที่จะเหงื่อออกเย็นๆดูเหมือนว่านายน้อยของเผ่าแสงคนนี้ก็ดึงดูดความสามารถพิเศษของเขาเช่นกัน ถ้าเหมยกงจือรู้ว่าภายนอกเขายั่วยวนมาก เขาจะต้องตัดตอนตัวเอง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แท้งซานก็ตกใจกับผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งและเดินทางหลายพันไมล์ เหนือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดแท้งซานซึ่งอยู่ห่างจากเฉิงไห่อันศักดิ์สิทธิ์เริ่มจริงจังเขานึกถึงควันดำอย่างระมัดระวังในตอนนี้ซึ่งมีพลังแห่งการทำลายล้างที่เป็นของเหล่าทวยเทพ เป็นไปได้ไหมว่าอาณาจักรเทพกำลังจะกลืนดวงดาวฝ่าหลัน ไม่ควรเป็นเช่นนั้นอาณาจักรเทพจะกลืนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งได้อย่างไร หากอาณาจักรเทพทำเช่นนั้นไม่เพียงแต่จะไม่สามารถรับพลังงานของดาวเคราะห์ได้ระนาบแต่จะถูกทำลายโดยจักรวาลธรรมบัญญัติถูกทำลายโดยตรง เมื่อแท้งซานงงเขาก็นึกถึงรายละเอียดจริงๆออกมา ตามที่ราชินีแห่งตระกูลแสงกล่าวในตอนนี้ถังซานสามารถมั่นใจได้ว่าจักรพรรดิที่มายังเผ่าแห่งแสงเป็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิคริสตัลที่นอนหลับอยู่ในร่างกายของเขา เสียงเรียกมาจากภายในจิตสำนึกของแท้งซานและจักรพรรดิปีศาจคริสตัลที่ยังคงหลับอยู่ก็ถูกปลุกด้วยเสียงปัง จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันเป็นเหมือนวิญญาณของหัวอยู่ห้าวอแต่ความแตกต่างคือวิญญาณของหัวอยู่ห้าวอมีอยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาในขณะที่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ตั้งอยู่ในแบรนด์คริสตัลของแท้งซานข้างใน ถังซานเจ้าพยายามจะทำอะไรเจ้ากลัวข้าตายฉันคิดว่าเจ้ากำลังจะขึ้นไป ในขณะนี้จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ยังคงดูเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเธอขยี้ตาที่ง่วงนอนและตะโกนใส่ถังซานอย่างไม่พอใจ เมื่อเห็นจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ออกมาถังซานยิ้มเล็กน้อยอย่าโกรธฝ่าบาทฉันยังพบบางสิ่งที่ไม่เข้าใจดังนั้นฉันจะปลุกคุณขึ้นมาและถาม เมื่อได้ยินถังซานพูดเช่นนี้จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ก็ค่อนข้างตื่นเต้น มีบางอย่างที่เธอไม่รู้มานี่พูดมาให้ป้าได้ยินการแสดงออกของถังซานเริ่มจริงจังเขามองเข้าไปในดวงตาของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่และถามช้าๆคุณรู้จักสถานที่เผ่าแสงหรือไม่อัญประกาศคู่